สวัสดีครับวันนี้เจอกับผมเช่นเคย HACKKER LUIS นะครับ ที่เราจะมาสอนการแฮก Socail empires แฮกเวลนะครับแบบง่ายๆนี่ครับขั้นที่หนึ่งเปิดเกมนะครับ ไหนครับไหนนี่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว แล้วเราก็เปิด ce ทั้งหมดเลยนะครับ นี่หน้าตาโปรแกรมเฮีย แม่ง เรากินหลุดแป๊บหนึ่ง เน็ตกดกากนะครับต้องขออภัยด้วย โอ้ เนี่ยมาแล้วนะครับ เราก็ ค้นหาปลั๊กอิน อันนี้มั้ง เปลี่ยนนี่ครับ ใส่เป็น เนี่ยผมไม่รู้มันอ่านว่าอะไร เราก็มาสแกนโค้ดตัวนี้ลงไปเลยนะครับ นี่ สแกน แล้วเราก็จะได้หน้าตาอย่างนี้มา เรามาคลุมทั้งหมดกันครับ และกดนี่ <coughs> แล้วเราก็มาเปลี่ยนค่า ก็เปลี่ยนค่าเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับ เปลี่ยนค่าปุ๊บ นี่เราก็ไปที่ร้านค้าของในเกมนะครับ มานี่ นี่ครับ จะเห็นว่ารูปปั้นเฮียนี่ราคา-9นะครับ เราก็ ทำการซื้อวางได้เลยจะได้ XP เป็น 1,000 XP นะครับ นี่ผมซื้อไว้เยอะ เวล78แล้วครับ ปลูกไปเรื่อยๆนี่ 1,000 XP ปั๊ม กดซื้อไปเรื่อยๆครับมันก็ จะเลื่อนวิวเองครับนะครับวิวหลังๆมันจะ ต้องการ XP มากหน่อย มันจะต้องปลูกเหี้ยแม่งหลายตัวเลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบ การสอนแฮกเพียงเท่านี้สำหรับนี้ สวัสดีครับ